สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร คณะครู อาจารย์และเจ้าหน้าที่ วิทยาลัยพณิชยการ Intrachai วันนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่ครู จนถึงวันสุดท้าย วันเกษียณอายุราชการ นับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2526 จนถึงวันนี้ ก็ อายุราชการก็ 38 ปี ในชีวิตการทำงานแล้ว ข้าพเจ้าได้สอนวิชา การบัญชีและภาษีอากรตั้งแต่ บรรจุวันแรก จนถึงวันนี้ หน้าที่การงาน ก็ได้เป็นครู และทำหน้าที่หัวหน้าแผนกวิชาการบัญชีและต่อมาก็ได้ทำหน้าที่หัวหน้างานหลักสูตร ซึ่งมีส่วนช่วยให้ วิทยาลัย ได้ พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และได้ความ ร่วมมือ จาก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเป็นอย่างดีมาโดยตลอด และวันนี้ ข้าพเจ้า ก็ได้ครบวาระที่จะได้พักผ่อน แต่ก็ยังมีความภาคภูมิใจ ที่มีส่วนในการได้พัฒนาเยาวชน ของประเทศขับเคลื่อนประเทศ ให้เยาวชน มีงานทำ ไม่เป็นปัญหา กับสังคม ช่วยขับเคลื่อนประเทศ ให้พัฒนาต่อไป สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณ ครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ ของวิทยาลัยพณิชยการ Intrachai ที่ได้ดูแล ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีขอบคุณครับ